อะไรแกะ แกะให้หน่อย ดูนี่
ใครมา กินเป็นด้วยเหรอ นี่ให้ตัวนี้บ้างลูก น้องก็อยากกิน
อ้าวหยุด
หยดเหรอ
อ้าวไม่กินเอง
นี่ให้น้องยืนอยู่นี่ให้น้องนั่งนี่ โอ้ยบีบป่ะ
อืม ไม่กินกินก่อน แต่นี้กินไม่เป็น รับว่า
ให้เขาต้องทำยังไงต้องบีบบีบเหรอ
ลองกินดูอร่อยไหม จะหมดแล้ว กินไหม
กินเขาน้องกินไหม
น้องเขากินไหม เดี๋ยวเช็ดปากด้วยเช็ดปาก กินไหมเช็ดก่อนกิน
อืม ใบชากินตัวเดียวเลย
เฮ้ยดูปากไว้ค่ะ
โอ้โหหล่นแล้วหล่นแล้วโอ้โหไม่ยอมให้หล่น อันนี้เขาผสมนมแพะ
โอ้โห
ใบชาพอแล้วให้ตัวอื่นบ้างลูก
กินนะ เป็นบอ
เนี่ยน้องก็อยากกินน่ะ ตัวนั้นไม่รู้ชื่ออะไรย่าจำไม่ได้แล้ว
แบบ จะหมดแล้วเนี่ย
ให้ตัวอื่นบ้างนะสองตัวนี้พอก่อน
ใบชาบอกว่าอร่อยจังเลย ใบชาบอกว่าอยากกินอีกแบบนึง อ้าวหมด ไหนลองบีบอีกสิเอาใบชาบอกว่าอยากกินแล้ว แบ่งคนละเท่าๆกันนะอ่ะ ตัวนี้กิน ดู
หมดแล้วเหรอลูก
เดี๋ยวดูก่อน จะหมดแล้ว
โอ้ย
ใบชาบอกว่าอยากกินยองโลมอร่อย
<laughs> รีดจนแบบ
สลัดกะทิ เรียบร้อย
อย่าให้เลียมือนะ อย่าให้โดนมือ
เอา แต่ตานี้อุ้ยเฮ้ยเลียมือทำไม แป๊บ ให้ตัวอื่นมั่ง
นู่นนู่น ลีโอ
โอ้
นู่นไง อยู่นี่นี่ให้นี่ให้ชานมนี่ นี่
แมวชอบกิน
ให้ดำ
ทำไมก็ไม่กด
ไม่เอาไม่เอาให้ไม่ให้หมา
อาหาร
อันนี้ดำดำ อืม
<laughs> พอเห็นแป๊บเดียว อุ้ยจมูกมันอะ อ๋อ
อย่ากับพื้นดิลูกไม่เอา
ละล็อกนะ
เอาบีบใส่ถ้วยนี่ลูกแบ่ง บีบใส่ถ้วยเอา อือหือ
ไม่หลุดช้างอ่ะ มันก็อุ้ยอร่อยอ่ะขอกินมั่งได้ป่ะ เอากิน เอากินมั่งสิ มองโอ้
อย่าให้โดนมือนะลูก บอสดึงออกมาเลยดึงออกมา
เอากิน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเขากัดมือบอส
นะ กิน
ดำดำลูก
อร่อยจังเลยอ่ะ
หมดแล้วเหรอลูก อันนี้ เดี๋ยวที่เหลือนะไปให้
ใบชาเหรอ
ใครนะ
ใบชาอูใบ
ชาอุ่นชาอุ่นกับชาหอม หรือตัวแม่เขาอยากกิน โอ้โหที่เวลาเมื่อกี้วิ่งหนี
เมื่อกี้ น่ากลัว ไปลุยเตาเลย Let's go we go เฮ้ย ไม่มา ไอ้นี่ดมกลิ่นแล้วกัน
ชาอุ่นมานี่ อ่ะชาอุ่นอ่ะลองให้กินดิ
ให้กินก่อนนิดนึง
เออ
ติดใจ
เออ
กินมั่ง เร็วเร็ว
โอ้ยังตามมาอีก
มาแมงโก้ โอ้ยมาตัวข้างหลังแล้ว
ตัวนี้ไม่ใช่แมงโก้
โอ้ เงา ให้ตัวข้างหลังมั่งเร็ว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 
เออตัวนี้กินแล้วไงลูกตัวนี้กินเยอะแล้วนู่น
ไม่เป็นไรแบ่งกัน
ไม่ให้ชาอุ่นให้ชาอุ่นตัวนี้กินเยอะแล้วให้ชาอุ่นน่ะ
ตัวนี้ชื่อชาอุ่นเหรอ
ไม่ใช่ ตัวนั้นมันจ่อย
ใครเนี่ย ไม่รู้จักทุกคนเลยแม่
ชาอุ่นไม่ชอบเหรอลูก
ไหนชาอุ่น
อะไรไปแล้วให้ชาอุ่นหน่อยชาอุ่นไปลูกไป
นี่เหรอชาอุ่น
ตัวนี้ชาอุ่น
เนี่ยมันไม่หนี
ทำไมเสียล่ะ ทำไมเสียล่ะ
ได้กินน้อย อยากกิน ชิวอร่อยเกินจนมองอันนี้เป็นอาหาร
อยากให้ย้ายตกกับพื้นลูก ตกกับพื้นแล้วมันสกปรก เป็นไงชาอุ่น ชาอุ่นชอบหนี
มาอุ่นมากินกัน
เขาต้องยังไงแบบบอส อย่างนี้แล้วแมวก็โดดกินได้อ่ะ
ใช่ ใช่นะ
จอย
ยายซื้อมาเยอะๆสิ
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อมาให้
พรุ่งนี้บอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่ซื้อที่ร้าน ไม่ต้องมาร้องเลยกี่เวลาเมื่อกี้หนี เตย เดี๋ยวจะมีตัวที่ปอกคอเขียวๆอะลูก ตัวนั้นคือชาหอม
ใจนั่งเหมือนแมวเลย อยากเป็นแมว
จอย
จะปลอมตัวเป็นแมวเหรอ
ใช่
อย่างกับแมวยักษ์อะ
จอยแบบจะปลอมตัวเป็น
ถ้าปลอมตัวกันเป็น ไม่กินเองกินสิ
มาไหมมาไหม ลีโอมา
ไม่กินเหรอไม่กินเหรอ แค่เอาไปอวดเอากินป่ะ
ลีโอเรื่องมาก เอามาไอตัวนี้มาลูกไอตัว
ไม่กินเหรอไม่กินเหรอมาดูสิอร่อยนะ
มาลงมาแล้ว มาลงมา ก็ลงมาลงมาสิ บอสยื่นให้ดีกว่าลูกเดี๋ยวไม่ได้กินเขาอยากกินลูก อยากกินอยากกิน
แต่เขาลงไม่ได้เหรอ อ่ะโอ้โหโห
<laughs> ทำไมลีโอ
ทำไมอีก นี่ค่ะ จู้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 เอง ติดใจ
เอาอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วไปเข้าคิวกันอีกแล้ว
ตัวนี้นอนเรียบร้อยกินไหมล่ะ นอนเรียบร้อยให้นอนเรียบร้อยดีกว่า
เนี่ย
อย่างกับซอมบี้ตัวเนี้ย
ที่เวลาสามตัวเนี้ยเขาก็จะมากินพร้อมกันสามพี่น้อง
มันคือพี่น้องกันเหรอ
หมดแล้วสิ
ยัง
นู่นนู่นไอ้ตัวนี้ตัวนี้ลูกตัวนี้อยากกิน เอาไปแย่งอีกดำดำดำแย่งครับพี่เขาพอแล้วลูกให้ตัวหลังบ้าง นู่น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  ดำน้อยตัวนั้นดำน้อยไม่ค่อยมา ข้างหลังนะข้างหลัง เอาแย่งกันเข้าไป โอ้รู้สึกวันนี้ แมวจะรักน้องบอสนะ เดี๋ยวพออาหารหมดนะแมวก็สะบัดหน้าหนีละ
เดี๋ยวบอสจะทำอาหารสูตรแมวให้วันนั้นทำอาหาร จะหมดแล้วเนี่ย ให้ตัวเรียบร้อย ใครอยากกินมาหาต้องคนแรก ไม่มีใครรู้ ใครอยากกินต้องมากิน
จอยไงจอยอยากกิน
ใครอยากกินมาตรงนี้ อ้าว เมื่อกี้บอลลูตรงนั้นมันหากัน ใครอยากกินมาตรงนี้ เว้ยเว้ย
แมวรู้แล้วน้องบอส ก็หมดแล้ว
ตกเลย
ใบชา โอ้โห ใบชาคนก็ชอบมากเลยเนี่ย
เหลืออีกนิดเดียวใครจะกิน ใครจะกินใครมาแตะอันนี้ได้ก่อน ทำเลย
อ่ะไปดูกันใหญ่
แตะเลย
ไม่เอานะลูกเดี๋ยวอย่าใกล้นะ เดี๋ยวเขาข่วนมือบอส
ใครจะกินไม่มีแล้วเจ้าของกิน หมดแล้วไม่มี บ๊ายบาย